มาชิม อุ้ย ต้องมองกล้องนี้นะครับ มาชิมชีสเค้กกันเถอะ เราต้องใช้ช้อนนะจ๊ะ AMnawarat อ่ะ เอาช้อนส้มตำได้ไหม ไม่ต้องใช้หรอก อืม น่าอร่อย อืมอืม อืม นุ่ม อืม หนาหนา อืม อร่อยมาก อืม เข้ากัน กับกาแฟ ลิปหลุดไหม ลิปไม่หลุด เพราะว่าทาหลายสีมาก อืม ลิปไม่หลุด ลิปอยู่นี่ ลิป แต่สีลิปก็ยังติดอยู่ อือหือ หมอนในตำนานไหนเนี่ย อืม ชอบความเป็นไทยมากครับ หมอน นี่ หมอนอิง อืม กระเป๋าสาน นี่ก็กระเป๋าสาน มันดีตรงไหนรู้ไหม นี่ ตรงเนี้ยเราตั้งโทรศัพท์ได้ เนี่ย เนี่ย เมื่อกี้ก็ตั้งอยู่ จบการรีวิวครับ พอสอ แล้ว ชอบความเป็นจีนด้วยนะครับ ยันอะไรไม่รู้ แล้วคนนี้ หวังอี้ป๋อ อะไรอีก นี่ หวี หวีรังแค สั่งมาจากจีน ดู เอ เอส เอ็ม อาร์ เขาหวีผมเยอะ นี่นะครับ แล้วมันก็จะมีขี้หัวติดอยู่ในเนี้ย เฮ้ย ขาวๆเห็นไหม มันเลิศค่ะ ทุกคน มันเลิศ อ่ะ ดูดิ เห็นไหมเนี่ย ขาวๆเนี่ย ว้า ไปเปิดร้าน ไปเปิดร้านหวีขี้หัว ยังไม่พอ นี่ก็ของจีนอีก เหมือนหวีเสนียดไทยเรานี่แหละ ดูคลิปเยอะมันก็จะแกะออกมาเป็นแผ่นๆเลยนะ ถ้าใครมีขี้หัวเยอะๆ นี่ยังไม่ได้ลองใช้หรอก เล่าให้ฟัง กล้องอยู่ทางนี้นะครับทุกคน มือใหม่หัดรีวิว กล้องอยู่ทางนี้นะครับ AMnawarat ปิด